นี่จริงรู้ไหม เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยเด็กนี่เลยบอกว่านี่อยู่ตรงนี้ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตะกล้อง
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด ปีที่แล้วทุกคนก็รู้ว่าบังเอียดเคยเจอปลากัดหม้อที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่ง เอฟ ซี เขาพามาแล้วก็ปล่อยไว้ในนี้เต็มหมด ฉะนั้นวันนี้บังเอียดก็กลับมาตามหาปลาในโรงเรียนแห่งนี้อีกแล้วมาดูกันว่าเราจะเจอปลากัดสายพันธุ์อะไรบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยกันเลย แต่บังเอียดมั่นใจว่าตรงนี้น่าจะมีทักตัวมาเหรอนี่ มันน่าจะอยู่ใต้หินนี้นะ มาดูกันว่าจะมีไหมนะทุกคน มา ตรงนี้คือเป็นที่แรกที่เราคิดว่าน่าจะมีนะ เดี๋ยวเก็บดูก่อน ตากล้องดูให้ดีนะน่าจะมีนะตรงนี้เปิดเปิดเปิด บางทีมันอาจจะทำฟองทำอะไร อ๋อมีโค้ง มีโค้ง นี่ตากล้องมีฟอง
ใช่
จริง เดี๋ยวเปิดมันบอกว่ามันเราเด็ก
ใครใครพูดวะ
นี่ มีฟองมีคนเปิดเปิด ฮ่า
อุ้ยมีปลาเนี่ย
มีฟองมีปลาเนี่ยเหรอ
ใช่
เปิดหินเลยดิ มีไหมมึงนั่นวะ ฮ่ามึงนั่นเต่าเต่า
ไหน
นวดเต่ามันวิ่งไปในนู้นแล้วตรงนี้มีหอยตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นหอยเชอรี่ น่าจะเป็นฟองของหอยเชอรี่อันนี้น่าจะไม่ใช่ เดี๋ยวจะเดินสำรวจร่องนี้นะทุกคนแต่ว่าปรากฏว่ามันน้ำมันจะลงฝั่งนี้เรามาดูกันตากล้อง น้ำมันลงมาตรงโอ้ตรงนี้น่ามีหินตากล้องเหอเลยตรง มาเปิดอันนี้เลยดิตากล้องนี่ เปิดเปิดอันนี้เลยหน้านี้ ดูดิ ฮ่าหอยเชอรี่ลาวพี่ เออ
ใช่
ทำไมมันชอบแอบใต้ใบไม้วะ มามาดูกันต่อดิ เราต้องหาเลย ถ้าตรงไหนมีตรงนั้นน่ามีอ๋อนี่เหลาอันเหลาตากล้อง นี่นี่นี่ ตรงนี้น่ามีตากล้อง เดี๋ยวไปเงียบใส่เล่ก่อน เงียบจับเลยนะตรงนี้นะ น่าจะมีสักตัวนะตรงนี้นะ อ่ะหอยเชอรี่พี่เหมือนกัน สามตัวตรงนี้ดู ไม่เจอปลาทีนะทุกคน แต่ตอนนี้กองเชียร์กำลังใจเยอะมาก
ใช่
พวกนี้มันบอกว่ามันลาวอย่างเดียวมาเร็ว
ไอ้ไปไม่อยู่อยู่โคตรใกล้อะ
มาดูนี่มาดู มันแลเห็นไหมล่ะตากล้องนี่สมมติว่าเราเจอปลา น้ำมันแสงมันเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่
ตากล้องตอนที่ถ่ายมันเห็นไหม หรือว่า
ฝั่งตรงนู้นเลยก่อนไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นดีกว่าหรือว่าตรงนู้น
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้แจ้งนะ
ตรงนี้แจ้งหรอ อ่าตรงนี้แจ้งไหมพี่ ตรงนี้แจ้งไหม ไม่แจ้งฝั่งนู้น มึงเห็นว่าหน้าตรงนู้นน่าแจ้งเนาะ มาเลยดิ อ๋อ มึงลั่น
หลบหลบหลบเล่เล่เล่พง ออกออกออกไงออกไงออกไง
นี่ ตากล้อง
ยกล้อเลย
ไหน ใต้นี้ เอาตากล้องมาหน้าปกก่อน ชี้ไปใต้นี้แล้วก็
เดี๋ยวนะ
<laughs> มาดูว่ามีไหม เดี๋ยวไม่จะจับเลยนะตากล้อง อย่าเวียช่วยอย่าเช้านะ คัดเอาก่อนตากล้องหนึ่งสองสาม
จำไม่ได้
มาทุกคนมาดูกันว่าใต้นี้จะมีไหมนะ มีไหมตรงนั้นนะ
มันจะได้เลย
โอ้
มันมา
น้ำปืดพวกนั้น
ทำไมมันไม่ค่อยเปียกอ่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเลย เฮ้ยทุกคนนี่น่าจะเป็นปลากัดป่านะ
เออ
สายพันธุ์นี้น่าจะดีนะทุกคนดู สวยนะ เคยเจอไหมที่นี่ มีนะวันนี้มีเลยเอามาปล่อยไหม แถวนี้มีคนเอามาปล่อยไหม น่าจะมีเนาะ
อาจารย์อาจารย์
ตอน ตอนตอนที่คุณครูเขาให้พาปลากัดไปโรงเรียนได้เลยเนาะ พวกนี้พามาปล่อยให้ทุกคนดูอันนี้น่าจะเป็นลูกมันตัวนี้นะ โอ้ย นั่น
ร้อยแล้วเรียบร้อยตก
อยู่อยู่ใต้ใบไม้แหละ
จริงเหรอ
ของแท้ทีนี้ของแท้แล้ว
จริงเหรอ
เออยังตะกั้งยังไป ของของไอ้มินของไอ้มิน โอ้ยมินเนี่ยของ
ไหนมันไปแล้ว
ไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้ามึงจำได้ไหมที่ไอ้มินมันปล่อยปลาแล้วก็มันไม่ได้ปล่อยพี่ปองไอ้นุ่นโดดเออ แล้วก็เกิดร้องไห้อ่ะ
ของแท้แล้วหมด
ฮะ
อยู่ในรูหรือเปล่าบางเอียด
อันนี้พอแล้วพอแล้วนั่นตัวหนึ่ง เดี๋ยวนั่นตัวหนึ่ง ดูเร็วเร็วนั่น
นุ้ย
นี่มีวันนี้นะนั่นยับเลยยับเลย น่าน่ะนี่นี่เนี่ย ชัดไหมนั่น
ชัดชัด
ชัดเลยโอ้ล่ะ สวยเลยนั่นเนาะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยได้แล้วตัวมัด ถุงถุงมัดถุง มัดเห็นน้ำไหม ว้าวสุดยอดลงมัด
เฮ้ย
สวยไปกันต่อ ไหนไหนลงมา
นี่ว่าอยู่ว่าอยู่ว่าอยู่
โอ้ยบุญนี่ตัวเราตัวเรา
ว่าอยู่นี่เห็นไหมนุ้ย
ตื้อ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  นั่นนี่นี่ เลนไหมตาก็ตัวเราใช่หรอ เร็วหนักตัวนี้เล็กเดียวเราไม่เห็น
ป่าป่า
ทุกคนเห็นไหม นี่
เอ้ย
นี่ตัวเราใครเอามาปล่อยนี่ พวกนี้แน่เลยใช่ไหม ไม่ใช่แล้วเราก็ทั้งหมด
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดนี่แหละทีมงานดีมีคุณภาพไปกันต่อตากล้องไม่ต้องคัดตามมาเดี๋ยวไปดูตรงนู้นตรงนู้นน่าจะสวย
ตัวใหญ่เลยไหมตัวนู้น
มันมันมันมาเลย เฮ้ยตากล้องตรงนี้น่ามีไหมตากล้องว่า
ไม่
แต่น้ำไม่สวยนะตรงนี้
บางเอียดบางเอียด
ตรงนู้นไม่มี
คนนี้บอกว่า เอามากันมามาไว้ที่นี่
ตอนเช้าโอ้พวกนี้มันตามมาปล่อยตอนเช้านะวะ
ไปกัดปลาเลย
เฮ้ยตรงนี้น่ามีหมัด
น่าจะเหมือน
โอ้อะไรที่เปิดตรงนี้ที่น้ำไหลๆมา ตรงนี้ก็สวยมาก มันไม่สวยอะไร
ไม่มี
ตรงนี้น่าจะมี เดี๋ยวดู
ไหนดูได้เลย
นั่น นี่ใต้นี้น่ามีมันนะ
เลย
มีไหมไม่รู้ทุกคนมาดูดิ
อืม no
ไม่มี ไม่มี
แต่ตรงนี้แหละ
ฮ่ามีหอยหอยในเหล่านี้ตัวเล็กเอง
ไม่รู้อ่ะ
อืม
หอยน้ำจืดนี่หว่า
โอ้ไม่มีมีหอยเป้งสองอันเลย ในโรงเรียนวันนี้มีหอยวันนี้กันเหรอ ไม่เรียกเลยเนาะ
มีมี มีมีทุกอย่าง
ไปเราเดินไปเรื่อยๆตากล้อง
มีมีสัตว์เลื้อยคลานด้วย
จริงเหรอ
มีสัตว์เลื้อยคลาน
เฮ้ย
ที่ที่เรียกว่าตะกรวด เนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยรอบก่อนทุกคนจำได้ไหมบังเอิญเจอตรงนี้ มันจำได้ไหมจำไม่ได้ ตรงนี้เลยเข้าไปได้ไหม
ติดไว้อะติดไว้อะ
เอารถถีบออกให้เขาทีลูกไป
เอ้ยที่บอก
ไปเอารถถีบออกให้เขาทีสองกันเลย นี่ นี่นั่นนี่ บังมันเจอไหม เจอแล้วยัง เจอ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่จริงบังมัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยเด็กนี่เลยบอกว่านี่อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้ด้วยเมื่อกี้
ตากล้อง ชัดไหมตากล้อง
โอ้ไม่ชัดเลย
ไม่ชัดเลยทางไหนชัดอ่ะ
นั่นน่ะ
ชัดไหม
หาลูกยุงปะ
เฮ้ยสวยมัน มันต้องมาถ่ายฝั่งนี้หรือเปล่าไปดูดิ
เฮ้ยหาจะได้ไงอ่ะ
ชัดไหมขวัญ
หาได้ไงวะ
อ๋อใช่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหยบใต้นี้แน่นอน น่า
ไม่ยังปล่อยตั้ง
จับเลย
ตาคุณคุณเนี่ย
เฮ้ยตัวไหนเหล่านี้มาตัวไหนเหล่านี้ตัวนี้ ทุกคน
สักตัว
นี่
โอ้ย
สวยอะตัวนี้
สวยมาก
เฮ้ยมึงมา
เอานักเรียนเอามาปล่อยเนี่ยเอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
ใครเอามาปล่อย
โอ้ย
ไอ้พวงแม่
มึงนั่น
ไม่เคยปล่อยจะมาปล่อย
ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์
ไอ้พวงนี้ได้เลย
อย่า อย่าบอกใครตัวนี้ กับตัวนี้ตัวนี้ให้มึงมันเนาะ
โอเค
หรือว่า เอฟ ซี ใครอยากเอาไปกันบ้าง ไม่ให้ไม่ให้ ทุกคนเรามาสำรวจเล่นๆนี่สิบนาทีเราได้เท่านี้เลยนะ เราอย่าบอกใครเราไปที่อื่นเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าทุกคนคิดว่ามันมีจริงก็มาหาเลยแต่ว่าถ้าคิดว่าไม่มีจริงก็ไม่ต้องมาใช่ไหม
ใช่
ชมใหม่คลิปหน้าจะไปเป้งไว้เป็นเพื่อนสวย